สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูรีมจะมาสอนรายวิชาภาษาไทยนะครับ ในเรื่องการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการฟังการดูและการสนทนาหรือการพูดนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้รับความรู้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลย ตัวชี้วัดแรกนะครับ พูดรายงานเรื่องหรือประเด็นที่ศึกษาค้นคว้าจากการฟังการดูและการสนทนาครับ ต่อมานะครับ มีมารยาทในการฟังการดูและการพูดนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนนะครับ ในวันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้เล่นเรียนอ่านพร้อมกันสิครับ หรรษา ภูมิปัญญาไทยนะครับ ครูจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนทั้งหมด 4 รูปด้วยกัน อาจจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาเดากันว่าเป็นภูมิปัญญาที่ชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ ครูจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะครับ รูปแรกเป็นไงนะ เป็นร่มใช่ไหมลูก เป็นร่ม มีหลากหลายสีสัน มีลวดลายสวยงามมากๆ ทั้งลายดอกไม้มีการแบบโอ้โห ระบายสีที่แบบสวยงามมากๆ เราเรียก ภูมิปัญญานี้ว่าอะไรครับ เราเรียกว่าร่มบ่อสร้าง นะครับ ร่มบ่อสร้างเนี้ย ชื่อเสียงก็คือแบบดังมากนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงนะครับ ต่อมาโอ้โหถ้วย สวยงามมากนะครับ เราเรียกถ้วยแบบนี้ว่าเครื่องเบญจรงค์นะครับ อยู่ในจังหวัดบ้านเกิดครูนะ คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม หรือหลากหลายแบบทั่วประเทศเลยนะครับ อาจจะมีลวดลายที่แบบว่า แตกต่างกันไปนะครับ บางจังหวัดลวดลายแบบนี้ บางจังหวัดลวดลายแบบนั้นนะครับ ความสวยงามแตกต่างกันไป ต่อมาครูว่านักเรียนน่าจะเดาได้ว่าเป็นอะไร ภูมิปัญญานะครับ ผ้าไหมไทย นะครับ ผ้าไหมไทยเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ของ ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ มีทั่วทุกภาคนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับ ล้วนมีผ้าไหมไทยประจำถิ่นนั้นๆนะครับ ต่อมาเรืออะไรลูก เรือกอและนะครับ เรือกอและมักจะอยู่นะครับในจังหวัดปัตตานีสงขลานาราธิวาส ตอนนี้เราเล่นกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่า วันนี้นะครับครูจะถามพวกเราก่อนว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดของนักเรียนเองเนี่ยมีภูมิปัญญาไทยอะไรบ้าง เชื่อว่าตอนนี้นักเรียนที่ดูอยู่เนี่ยมีทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับตัวครูเองนะครับอยู่จังหวัดในภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีสารปลาตะเพียนนะครับการทำงอบต่างๆนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีเครื่องจักสานสมุนไพรพื้นบ้านนะครับการทอเสื่อผ้าหมักโคลนเครื่องปั้นดินเผานะครับ ต่อมาภูมิปัญญาในท้องถิ่นต่างๆนะครับมันสะท้อนคุณค่าอะไรให้กับตัวเรานะครับเดี๋ยวครูให้เราคิด ภูมิปัญญาเนี่ยมันสะท้อนอะไร มันสะท้อนคุณค่าอะไรนะครับให้กับเรา มันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้ความสามารถของคนประดิษฐ์คิดค้นในท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่าคนในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเขาสามารถเขาเรียกว่าอะไรคิดค้นประดิษฐ์ ขึ้นมาเนี่ยแล้วนำมาเป็นรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจในท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นลักษณะเฉพาะนะครับในแต่ละท้องถิ่นด้วย ต่อมา หากนักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนักเรียนจะมีวิธีการค้นคว้าหาข้อมูลอย่างไร บางคนบอกว่าอาจารย์ครับ ผมสามารถ search Google ได้เลยผมสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญถ้าเราจะ search หาภูมิปัญญาที่ มันไม่มีในอินเทอร์เน็ต มันไม่มีตามหนังสือ เราจะหาคำตอบอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคิดนะครับว่าเราจะหาความรู้อย่างไร นะอาจจะมีการค้นคว้าหาข้อมูลโดยการสัมภาษณ์เนี่ยลูกสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นครูอยากจะรู้เรื่องการสานปลาตะเพียน นะครับการสานปลาตะเพียนเฮ้ยกดไปใน Google ก็ไม่เจอ เฮ้ยดูหนังสือก็ไม่มี ทำไงดีล่ะ ก็ต้องไปในจังหวัดนั้นๆไปในท้องถิ่นนั้นๆที่เขาทำ ปลาตะเพียนสานกันแล้วไปสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรทำอาชีพนั้นเขาจะรู้ดีนะครับและเขาจะมีความรู้ในด้านนั้นๆที่เราอยากจะรู้นะครับต่อมา เมื่อนักเรียนต้องการนำเสนอเมื่อกี้เราค้นคว้าหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกเราก็ต้องนำเสนอนะครับนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนักเรียนมีการนำเสนอในรูปแบบใด ครูมีตัวอย่างคำตอบให้นะครับอาจจะมีการจัดทำรายงานเฮ้ยสัมภาษณ์มาแล้วเรียบร้อยอาจจะมีการอัดเสียงนำมาฟังเสร็จปุ๊บพิมพ์ในคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นคำพูดเรียบเรียงคำพูดแล้วจัดทำเป็นรายงาน นะครับจากนั้นเมื่อจัดทำเป็นรายงานเสร็จปุ๊บเราก็มีการมาพูด นะครับมาพูดรายงานสวัสดีครับวันนี้ผมจะออกมานำเสนออะไรก็แล้วแต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราค้นคว้าหาข้อมูลเรียบเรียงมานะครับต่อมานะครับนักเรียนคิดว่าการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นจากการฟังก็ดีการดูก็ดีหรือการสนทนามันมีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลย การพูดรายงาน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเราค้นคว้าหาข้อมูลมาเรียบร้อยปุ๊บเราต้องมีการพูดรายงาน นะครับต่อมาบวกกับอะไรบวกกับการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นสองอย่างนี้มันควบคู่กัน นะครับเราศึกษามาแล้วเรียบร้อยปุ๊บ เรามาเรียบเรียงละเป็นรายงานเป็นคำพูดของตัวเองจากนั้นเรานำรายงานต่างๆที่เราเรียบเรียงเนี่ย มาพูดรายงานหน้าชั้นเรียนหรือมาพูดรายงานลงอินเทอร์เน็ตในการแบบ เผยแพร่ให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับ นะเนี่ยเห็นไหมเป็นการนำเสนอเรื่องที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตวัฒนธรรมประจำชาติของคนในท้องถิ่นต่างๆซึ่งได้จากการนำเสนอค้นคว้าแล้วนำข้อมูลมาเรียบเรียงเป็นรายงานเห็นไหมลูกเราค้นคว้าเสร็จปุ๊บเราก็เรียบเรียงพอเรียบเรียงเสร็จเราก็นำมาพูด เพื่อเสนอผลงานนะครับเป็นที่กว้างขวางนะครับให้ความรู้กับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ต่อมาเลย เดี๋ยวครูจะถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนคิดว่าการศึกษาค้นคว้าเนี่ยเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีแนวปฏิบัติในการพูดอย่างไรไม่ใช่ว่านักเรียนมายืน หน้าชั้นเรียนอ่ะเด็กชายณัฐวิทย์ นะครับมายืนหน้าชั้นเรียนรายงานให้เพื่อนฟังสวัสดีครับผมชื่อ ล้วงแคะแกะเกาน้ำเสียงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ถูกไหมลูกฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญเราควรที่จะมีหลักการในการปฏิบัติในการพูดนะครับเพื่อให้การพูดของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักการหรือแนวปฏิบัติในการพูดรายงานเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่สำคัญเลยเนื้อหาเป็นไงเรียบเรียงเนื้อหาตามลำดับความสำคัญ เราต้องจัดเรียงก่อนละเฮ้ยอะไรมันสำคัญกว่าวะอะไรมันสำคัญกว่าอะไรมันควรที่จะเกริ่นนำอะไรมันควรที่จะ เป็นใจความสำคัญอะไรมันควรที่จะเน้นนะครับเราต้องเรียบเรียงเนื้อหาเป็นต่อมานะครับได้สาระกระชับ และชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าโอ้โหเกริ่นนำ ครูให้เวลาในการพูดหน้าชั้นเรียนคนละ5นาทีสมมตินะลูก เกริ่นนำไปละ4นาที เนื้อหายังไม่ได้เข้าเลยถูกไหมลูกฉะนั้นเราควรเรียบเรียงเนื้อหาให้มันเขาเรียกว่าอะไรชัดเจนกระชับ เกริ่นตรงนี้นะ เนื้อหาตรงนี้นะสรุปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันกระชับเพื่อที่ว่าผู้ฟังจะไม่ได้น่าเบื่อ เวลาฟังเราเฮ้ยเพื่อนพูดอะไรเฮ้ย เพื่อนฟังไม่เข้าใจเลยฉะนั้นการกระชับเนื้อหาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต่อมาเหมาะสมกับสภาพและพื้นฐานความรู้ของกลุ่มผู้ฟัง คืออะไรนักเรียนบางคนงง นะครับเหมาะสมยังไงครับครู บางทีเรามาพูดให้เพื่อนฟังถูกไหมลูกเราก็เรียบเรียงเนื้อหาเรียบเรียงคำพูดต่างๆให้เหมาะสมกับเพื่อนให้เหมาะสมกับการฟังของเพื่อนเราไม่ควรที่จะใช้คำศัพท์ที่มันเข้าใจยากเรียบเรียงเนื้อหาหูสวัสดีครับวันนี้ผมจะมานู่นนี่นะเราควรเรียบเรียงนะครับเนื้อหาให้กระชับให้เหมาะสมกับพื้นฐานความรู้หรือเหมาะสมกับวัยของผู้ฟังนั่นเองต่อมา เมื่อเรามีเนื้อหาเสร็จปุ๊บภาษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเราควรใช้ภาษาให้เหมาะสมกับระดับผู้ฟังอย่างที่ครูบอกไปตอนต้น ถ้าผู้ฟังเป็นเพื่อนเราอายุเท่ากันกับเราเราควรที่จะใช้ภาษาแบบไหน ถ้าผู้ฟังเป็นผู้ใหญ่เราควรที่จะใช้ภาษาแบบไหนนะครับเราต้องใช้ภาษาให้เหมาะสมกับระดับผู้ฟังนั่นเองครับต่อมาภาษาต้องเข้าใจง่ายไม่ใช้ศัพท์เทคนิคหรือศัพท์ทางวิชาการมากจนเกินไป นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ต่อมานะครับเป็นสื่อ นะมีภาษามีเนื้อหามีสื่อประกอบด้วยนะครับยกตัวอย่างนะเรามีการยกตัวอย่างมีการ เขาเรียกว่าอะไรมีสื่อในการบรรยายมีสื่อในการเรียนการสอนให้ผู้ฟังเนี่ยบางทีเนื้อหาที่เราอธิบายเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจมากพอสมควรเรามีสื่อประกอบอาจจะมีแผ่นพับ แจกผู้ฟังก่อนที่เราจะพูดผู้ฟังก็จะได้อ่านแผ่นพับประกอบการพูดรายงานของเรานะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะต่อมาเลยหากมีการรายงานที่เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาที่มากจนเกินไปนะครับเราควรที่จะแจกเอกสารเพิ่มเติมบางทีเราอธิบายไม่หมดใช่ไหมลูกบางทีเนื้อหาเราเตรียมมาเยอะมากๆแต่เราอธิบายไม่หมด นะครับอธิบายไม่พอเวลาเราก็ควรที่จะแจกเอกสารหรือสื่อต่างๆที่ประกอบการบรรยายของเราเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับสุดท้ายเลยเนี่ยเห็นไหมครูมีดาวสีเหลืองๆ ควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังเนี่ยได้ซักถาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นบางทีเนี่ยเฮ้ยครูสงสัยว่ะ ที่เพื่อนถามที่เพื่อนรายงานครูสงสัยมากๆเลย ครูอยากจะถามเพื่อน นะครับครูอยากจะถามเพื่อนว่า นักเรียนข้อนี้มันคืออะไรนักเรียนอธิบายเพิ่มเติมให้ครูฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนเข้าใจหรือเพื่อให้ครูเข้าใจนั่นเองนะ เอาละครับ หากนักเรียนนะอันนี้มาถึงตอนนี้ละก็คือหากนักเรียนได้ฟังการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าต่างๆนะครับนักเรียนจะมีหลักเกณฑ์ในการประเมินการพูดอย่างไร วันนี้ครูมีตัวอย่างมา ตัวอย่างนะครับ 1. การเริ่มต้นพูด 2. เนื้อหาสาระ 3. ลีลาอารมณ์น้ำเสียง 4. การใช้ถ้อยคำภาษา 5. การใช้สีหน้าสายตาและท่าทาง และ 6 นะครับ การสรุป เดี๋ยวเรามาดูหลักเกณฑ์การประเมินการพูดกัน การเริ่มต้นพูด อย่างที่ครูพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเฮ้ยเวลาเราออกมารายงานหน้าชั้นเรียน บุคลิกภาพเราเป็นแบบไหน ล้วงบางคนตื่นเต้นนักเรียนครูเข้าใจนะเวลาเรามาพูดรายงานหน้าชั้นเรียนเพื่อน 20-30 คนกำลังฟังเราคนเดียวอย่างเงี้ยความตื่นเต้นย่อมมีแต่สิ่งที่ก่อนที่เราจะเปล่งเสียงออกมาเนี่ย สิ่งที่เขาจะดูเป็นระดับแรกคือ บุคลิกภาพของเรา นะครับเราควรมีบุคลิกภาพแบบไหนเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเอ้ยดีว่ะเฮ้ยน่าฟังเพื่อนน่าฟังว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เราควรพิจารณาตั้งแต่การปรากฏตัวเห็นไหมและเริ่มเรื่องจะต้องสังเกตและพิจารณาลักษณะท่าทางการเดินบุคลิกต่างๆว่าเหมาะสมเพียงใดต่อมานะครับเนื้อหาสาระ การเรียบเรียงเนื้อเรื่องนะครับเรียงตามลำดับความเหมาะสมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับลีลาอารมณ์น้ำเสียงการใช้เสียงต่างๆบางทีโอ้โหผู้ฟังเนี่ยเป็นห้องเล็กๆสวัสดีครับ ได้ยินไหม เหมาะสมไหมนักเรียนมันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมลูกบางทีเราพูดในห้องเล็กๆอะไรเงี้ยเราควรที่จะใช้น้ำเสียงที่มันเหมาะสมกับบริบทเหมาะสมกับผู้ฟังเหมาะสมกับสถานที่ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่สำคัญโอ้โหบางคนลีลาสวัสดีครับ โอ้โห แบบแอคเลยอะไรเงี้ยลีลาอารมณ์น้ำเสียงเราควรให้เขาเรียกว่าอะไรเหมาะสมนักเรียนไม่มากไม่น้อยจนเกินไปน้ำเสียงมีสูงต่ำอะไรที่เป็นใจความสำคัญเราก็ใช้น้ำเสียงที่มันเน้นคำนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญต่อมา 4 การใช้ถ้อยคำภาษาเห็นไหมออกเสียงคำต่างๆถูกต้องตามอักขระวิธีหรือไม่การใช้คำถูกต้องตามความหมายหรือไม่นะครับอันนี้ก็สิ่งที่สำคัญ 5. การใช้สีหน้าสายตาและท่าทาง อวัจนภาษา ท่าทางต่างๆสีหน้าต่างๆบางทีคำพูดเราดีละแต่ว่าโอ้โหมือเราไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆนะครับเราควรที่จะใช้สีหน้าท่าทางแล้วก็สายตาที่เหมาะสม ต่อมาสุดท้ายนะครับการสรุป บางคนเนี่ยครูเคยดูใน YouTube หรือว่าไปฟังผู้ฟังต่างๆในการบรรยายเนี่ยเขามีสรุปบางทีเขาสรุปเป็นบทประพันธ์บางทีเขาสรุปเป็นข้อคิดนะครับเราควรสรุปให้มีความน่าประทับใจ นะครับเราจะสรุปยังไงล่ะนะครับขึ้นอยู่กับการพูดวิธีการจัดเรียงเนื้อหาวิธีการ เรียบเรียงคำพูดของเรานั่นเอง เอาละครับเมื่อเรารู้หลักเกณฑ์ละเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านตัวอย่างบทพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับ การทำน้ำขิง ช่วงนี้เหมาะสมเลยน้ำขิงอะไรต่างๆนะครับแล้วนักเรียนลองวิเคราะห์และประเมินตนเองดูซิว่าเฮ้ย เราพูดเป็นยังไง เราอ่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับว่าเราสามารถเริ่มต้นการพูดได้ดีไหมเนื้อหาสาระลีลาอารมณ์น้ำเสียงการใช้ถ้อยคำภาษาการใช้สีหน้าสายตาและท่าทางเป็นยังไงและสุดท้ายคือการสรุป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ เราเกริ่นนำแบบไหนเราเน้นตรงไหน ลองดูซิปัจจุบันเครื่องดื่มที่ผลิตจากการแปรรูปผลผลิตจากการเกษตรนับว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการทำพืชผลทางการเกษตรประเภทสมุนไพรเช่นขิงเห็นไหมเราจะเน้นไปทางขิง น้ำขิงนับเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับด้วยการนำขิงแก่ประมาณ100 กรัมมาล้างน้ำให้สะอาดเห็นไหมแล้วก็มีการสรุปว่าน้ำขิงเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องดื่มแก้กระหายได้แล้วเนี่ยยังช่วยระบายเขาเรียกว่าอะไรระบายท้องทำให้ระบบการย่อยเนี่ยดีขึ้นจึงนับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีคุณค่ามากเลยทีเดียว เห็นไหมลูกเรามีการเกริ่นนำมีการพูดอย่างไรมีการใช้สีหน้าท่าทางอย่างไรและสุดท้ายคือมีการสรุปที่ดีหรือไม่นะครับ เราลองประเมินดูซิก่อนที่เราจะประเมินเนี่ยเดี๋ยวครูจะบอกว่าการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนลองเดาเดี๋ยวครูจะให้เดาเดี๋ยวครูจะให้เราคิดดูซิว่ามันมีประโยชน์อย่างไรการที่เราได้ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็นำมารายงานเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร นะครับ ทำให้ทราบนะครับเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นๆ อย่างแรกคือเราเกิดความรู้ละอ๋อน้ำขิงเป็นแบบนี้อ๋อการสานปลาตะเพียนเป็นแบบนี้ อ๋อได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญคือเราสามารถนำไปบอกต่อ ไปเล่าให้คนอื่นฟังที่เขายังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับเป็นการเผยแพร่ความรู้นะครับแล้วช่วงโควิดนี้เราสามารถเผยแพร่ความรู้ได้หลายๆทางเลยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์สื่อออนไลน์ต่างๆ ทาง LINE ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับเราลงคลิปเราแล้วก็อธิบายความรู้ความเข้าใจที่เราศึกษามานะครับต่อมา เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนร่วมกันออกแบบ นะร่วมกันออกแบบประเมินการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าเพื่อนำไปใช้ในการประเมินการพูดรายงานเดี๋ยวคาบหน้านักเรียนครูจะให้นักเรียนพูดรายงานแล้วก็ให้เพื่อนประเมินเพื่อน ให้เพื่อนประเมินเพื่อนนะครับครูมีตัวอย่างการประเมินการพูดรายงานมา อย่างแรกเลยเราขึ้นหัวข้ออะไรลูกแบบประเมินการพูด แล้วก็มีชื่อนามสกุลของผู้ฟังผู้ฟังคือใครอ่ะชื่อเราไงเด็กชายณัฐวิทย์สายัน นะครับ ชื่อผู้พูดก็คือชื่อเพื่อน เด็กชายนี้เด็กชายกอเด็กหญิงขอ นะครับจากนั้นเราก็กำหนดนะครับเกณฑ์การประเมินของเรา เสียงดังฟังชัดเจนไหมคำควบกล้ำรอเรือลอลิงชัดเจนไหม เนื้อหาที่พูดน่าสนใจไหมนะครับมีความคล่องแคล่วไหมไม่ตะกุกตะกัก และสุดท้ายคือบุคลิกภาพ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เป็นเกณฑ์วัดนะครับอ่ะเมื่อเรารู้แล้วเมื่อเรารู้ตัวอย่างแล้วในการประเมินการพูดรายงานแล้วเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ย ไปรวบรวมเนื้อหา ไปรวบรวมเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวกับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นอาจจะเป็นวิธีการฟังก็ได้ วิธีการดูก็ได้หรือวิธีการสนทนากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้ ครูเชื่อว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีหลายภาค อยู่ในหลายพื้นที่อยู่ในหลายจังหวัด แต่ละจังหวัดล้วนมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆนะครับฉะนั้นเราลองดูซิว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแล้ว นำมารายงานหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆฟัง จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร นำแบบประเมินต่างๆเนี่ย ที่ครูให้ทำที่ครูให้ออกแบบเมื่อสักครู่นี้ ลองมาประเมินเพื่อนซิว่าเฮ้ยบุคลิกภาพเพื่อนเป็นแบบไหนเนี่ย โอ้ยการพูดดีมากเลย เฮ้ย คำควบกล้ำดีมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ประเมินเพื่อนเพื่อนประเมินเพื่อนเราพูดเพื่อนประเมินเพื่อนพูดเราประเมินนะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเจอกันเกี่ยวกับการพูดเนี้ย นะครับให้นักเรียนไปเตรียมตัวก่อนครูให้เวลานักเรียนไปเตรียมตัวแล้วที่สำคัญอันนี้คุณเน้นมากๆนักเรียนอย่าลืม ถ้าเรามีความรู้ละ เฮ้ยคนนี้มีความรู้เรื่องงอบ เฮ้ยคนนี้มีความรู้เรื่องการสานปลาตะเพียนเฮ้ยเรามีความรู้เรื่องการทำผ้าไหมไทยฉะนั้นเรามารวมกันแล้วลองจัดนิทรรศการ ในช่วงโควิดนี้เราอาจจะจัดที่โรงเรียนไม่ได้ถูกไหมลูกแต่ว่าเราสามารถที่จะจัดนิทรรศการออนไลน์ได้ จัดนิทรรศการออนไลน์ได้ให้ความรู้ต่างๆอาจจะเชิญปราชญ์ชาวบ้านอาจจะเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมาให้ความรู้ก็ได้ต่อมาเราอาจจะนำเสนอ ครูเชื่อว่าทุกโรงเรียนจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ในตอนพักเที่ยง เราอาจจะมาพูดเสียงตามสายเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆเขาเรียกว่าอะไรเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับให้กับน้องๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกัน นะครับและสุดท้ายคือบันทึกวิดีโอนำไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ของโรงเรียน สำหรับความรู้ในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้สามารถนำไปเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือไปรายงานให้อาจารย์หน้าชั้นเรียนนะครับได้ฟังนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราสามารถนำความรู้ที่เราได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้สำหรับวันนี้นะครับครูรีมขอจบการ เรียนนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ